สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริฐิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายานิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสารักขานานุภาเวนะอสิตยานุภายัญชนานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโรกุตตรธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเวขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคาโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสวินาสันโต สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุยหังสมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตตวัสสะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพะ ตวานังภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต นาคตยาขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว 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 สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวาคาเมยานปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธาน มนุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจามาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้อง ได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ